ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OKMD Career Bootcamp twenty-first Century Skills Online Workshop ที่จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับ Circular Design งานออกแบบนวัตกรรมแฟชั่น และการประกอบธุรกิจอย่างยั่งยืน ที่จะช่วยต่อยอดธุรกิจที่ทำอยู่สร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ต่อไปได้
วันนี้ค่ะที่เตรียมมาเนี่ยเป็นโมเดลที่ใช้สอนธุรกิจใหญ่ๆเลยอยากจะมาแชร์กับทุกคนก็เลยอยากรู้จักทุกคนเพิ่มขึ้นด้วยคำถามแรกส่วนใหญ่อยู่ที่ห้านะคะ
คนที่ฟังวันนี้เป็นใครทำอะไรกันมาบ้างโอ้เป็นนักเรียนซะเยอะเลย
ตอนนี้อะไรเป็นเทรนด์ที่มาแรง วาย ทู เค Minimal Upcycling Action ไหนที่เป็นส่วนหนึ่งของการบริโภคของเรา Quality นำโด่งเป็นผู้บริโภคมีคุณภาพนะคะเคยได้ยินคำนี้ไหม
อย่างนี้ มีไม่ค่อยเข้าใจเลยเยอะเหมือนกันนะวันนี้เนี่ยแหละจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
ที่เราเคยได้ยินว่าเขาทำอะไรประมาณนี้
รอบๆตัวเราก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ
ทำไมเราถึงสนใจเข้าฟัง talk นี้ลองไปปรับกับดีไซน์ที่ทำอยู่อยากได้ความรู้ใหม่สุดยอดเลยค่ะเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะตอนจบ
อืม
session เนี่ยเราอยากรู้อะไรทำไมถึงเป็นสิ่งสำคัญจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรโอเคเยี่ยมเลยก็อยากจะ
สนใจนะครับ
start with why ก่อนในขณะนี้บางแบรนด์โมเดลธุรกิจแบบ fast fashion ได้ก่อให้เกิดขยะแล้วก็มลภาวะเนี่ยเยอะมากเราผลิตเสื้อผ้ากันหนึ่งร้อยห้าสิบ billion มากกว่าจำนวนประชากรโลกยี่สิบเท่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการทำลายป่าที่อเมซอนเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนพื้นที่เนี่ยให้เป็นพื้นที่เลี้ยงวัวที่จะเอามาทำหนังณปัจจุบันเนี่ยเราใช้โลกมากถึง หนึ่งจุดเจ็ด ใบ ถ้าเรายัง consume กันแบบเนี้ยอีก สามสิบ ปีเราต้องใช้โลกมากถึง สาม ใบอะค่ะทางที่ดีก็คือกลับมาปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตบริโภครวมทั้งประเทศก็มีส่วนรับผิดชอบแล้ว Circular Design เราจะเริ่มได้ยังไงไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ไอน์สไตน์ตัวจริงนะคะไม่ใช่หลานไอน์สไตน์ <laughs> คือถ้าเราจะแก้ปัญหาอะไรเราไม่สามารถใช้วิธีคิดแบบเดิมได้จากเดิมเราจะคิดถึงแค่ขายออกไปแต่ใน Circular Design เราต้องคิดไปถึงว่าเมื่อลูกค้าจะไม่ใช้งานมันแล้วมันสามารถไปที่ไหนต่อได้บ้างมันจะไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมหรือโลกได้ไหมเราจะคิดเอ้ยมันก็เป็นแค่เสื้อตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้ละเสื้อตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะและจะอยู่ในโลกกับเราต่อไปเราไม่อยากให้คิดว่าเป็นเรื่องต้องทำเพราะว่ากำจัดขยะแต่จริงๆมันคือโอกาสใหม่ทำให้เกิด system ที่มันแฟร์มากขึ้นแล้วก็มันจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ unlock งานเป็นล้านล้านตำแหน่งนะคะแล้วก็มี จี ดี พี เนี่ยสิบล้านล้านดอลลาร์เลยของหลายประเทศเราต้องเหมือน add skill เพิ่มเพราะว่าเราอ่ะจะมาเปลี่ยนวิธีคิดละเป็นคิดทั้งระบบใน step แรกต้องกลับมาดูค่ะว่าเราจะไม่ปล่อยให้มีของเสียหลุดรอดไปได้ยังไงเราจะทำยังไงให้เขา reuse หมุนเวียนใช้กันต่อได้หรือเราสามารถนำกลับมาสู่การ remanufacture ได้ไหมหรือสุดท้ายเลยถ้ามันไม่ไหวแล้วมันไป recycle กลายเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมมันมีสามข้อง่ายๆที่อยากให้ทุกคนจดจำค่ะ Design out waste and pollution ไม่ให้เกิดของเสียหรือมลภาวะตั้งแต่ต้นทางก็อย่างเช่นใช้สารเคมีน้อยหรือว่าออกแบบ pattern ให้เหลือเศษตัดน้อย Keep product and material in use คือหมุนเวียนอยู่ในวงจรการผลิตได้ไม่รู้จบสุดท้ายค่ะฟื้นฟูระบบธรรมชาติเนาะไม่ก่อให้เกิดผลลบทำให้เกิดผลดีกับธรรมชาติมันฟังดูเป็นยูโทเปียมากเลยเนาะก็อยากจะ remind ไว้ว่าแบรนด์ใหญ่ๆบนโลกเขายังทำไม่ได้เลยค่ะแบรนด์เล็กเนี่ยก็ยิ่งทำยากนะคะแต่เราเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้เป็น story ของแบรนด์ที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาร่วม mission นี้กับเราได้ สมมุตินะคะ เราอยากจะ redesign กางเกงยีนสักตัวหนึ่ง เราจะทำยังไงได้บ้าง คือเราจะมาระบุก่อนว่าในการผลิตมันมีอะไรสูญเสียไประหว่างทางบ้าง เราจะเปลี่ยนจุดที่สูญเสียให้เป็นโอกาส พอเราเห็นโอกาสแล้วเนี่ย เราจะมาหา business model ที่เหมาะสม เฮ้ย เราจะขายเป็นชิ้นๆ หรือเราจะขายบริการและหากลยุทธ์การออกแบบที่เหมาะสม จากการออกแบบกางเกงยีนหนึ่งตัว เราอาจจะออกแบบชิ้นส่วนของกางเกงยีนให้มันสามารถถอดประกอบ แล้วนำมาซ่อมแซมตัดเย็บใหม่ได้ สุดท้ายเราก็จะนำไป implement กับแบรนด์เรา อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ผู้เริ่มต้นนะคะ สามารถลองหยิบไป apply กับตัวเองได้ในการสร้างแบรนด์ค่ะ อย่าทำแค่เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ แต่ว่าอยากให้กลับมา rethink ว่า brand purpose ของเราอะคืออะไร หาตรงนั้นให้เจอแล้วก็ขายตรงนั้น
ก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจนั่งคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจอันนี้ขึ้นมาคุณค่าที่เราจะสร้างคืออะไร
หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนี่ต้องขึ้นอยู่กับ raw material เท่านั้น แต่ว่าความเป็นจริงแล้วคือที่เรียกว่าแรงงานเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้องค์กรไปสู่การทำสิ่งแวดล้อมได้
ต้องกดไลค์เห็นด้วยมาก ถ้าเจ้าของแบรนด์เปลี่ยน mindset อะว่าเฮ้ยเราจับกลุ่มลูกค้าที่เขาเน้น quality ดีกว่า มันไม่ได้ไปแข่งกันกดราคา
ถ้าคุณต้องการทำให้ธุรกิจของเรายั่งยืนมากขึ้นคุณต้องไปสนใจว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือใครบ้างซัพพลายเออร์เราเป็นใครเขามีปัญหาอะไรบ้างเราจะร่วมมือกันยังไงบอกเลยเหนื่อยแน่นอนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำ
Business model นะตอนนี้ไม่สามารถเป็น case study ให้กับใครได้เลย เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากเกินไป อย่างของแพลมีออสเตรเลียโมเดลเป็น business model ก็จริง แต่ว่าเราก็ยังจะต้องปรับเปลี่ยนไปควบคู่กันกับสถานการณ์โลก
ค่านิยมของสังคม Beauty Standard Media ต่างๆ ที่ push ให้เราบริโภค โดยเฉพาะวัฒนธรรมเราที่ทักกันเก่งมาก วันนี้ใส่เสื้อซ้ำเหรอ ทำไมแต่งตัวนี้อีกแล้ว Dress to express not to impress เรามีหน้าที่แต่งตัวเพื่อแสดงออกถึงตัวเราเอง
ประเทศยุโรปตอนนี้เขามีนโยบายที่เรียกว่า Green New Deal มันเป็นการยกระดับมาตรฐานเขาเริ่มตั้งกฎเกณฑ์แล้วว่าประเทศของเขาจะต้องลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงเท่านี้เท่านี้ เพราะฉะนั้นเสื้อที่ฉันจะผลิตในประเทศหรือว่าจะเอาเข้ามาเนี่ยต้องมีการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงด้วยเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ทำให้เขามี limit ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกินที่เขาคิดไปซึ่งอันนี้เป็นความท้าทายมาก
สมมติว่าคนเราเริ่มให้คุณค่ากับแบบความเป็น virtual reality มันจะช่วยให้เราไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าจริงๆเยอะขึ้นไหมเกี่ยว
มันน่าใช้ในการลองได้นะพวกลองเสื้อผ้าอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยฉันชอบไหม
กลับไปที่ needs ของผู้บริโภคอะถ้าผู้บริโภคแค่อยาก express ตัวเอง เขาไป express ในเกมก็ได้นึกออกไหมเราซื้ออะไรก็ได้ เราจะแต่งตัวหลุดโลกแค่ไหนก็ได้ แล้วมันโคตรเท่เลย
ประเทศที่ผลิตงานกับแพรวอะประเทศญี่ปุ่นเป็นยุโรปเราเป็นซัพพลายเออร์ของญี่ปุ่นได้คือแปลว่าเราก็ไม่ใช่เล่นๆต้องยอมรับจริงๆว่าคนไทยมีฝีมือช่างเย็บเรามีฝีมือรู้ว่าอะไรดีและอะไรไม่ดี
เราอะสนใจเรื่อง craftsmanship มาก ที่ต่างประเทศอะไม่มีแล้ว สิ่งนี้คือสูญพันธุ์ เขาไม่มีช่างฝีมือ ไม่มีกลุ่มชุมชนมานั่งทอผ้าด้วยกัน เนี่ยคือสิ่งที่เขาทึ่งมากนะ ที่ประเทศไทยยังมีอยู่ ถ้าเกิดว่าเราจับจุดได้ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนที่ชอบของ ยูนิค อันเนี้ยจะเป็นตลาดที่แทรกเข้าไปได้เลย
จริงๆแล้วปัญหาแรงงานมันเป็นมาอย่างยาวนานเป็นทุกอุตสาหกรรมแหละมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆ
อย่างแรกเลยคือเขาไม่รับค่าจ้างที่สูงเท่าไหร่ชั่วโมงการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างยาวบางที่เนี่ยก็ไม่ได้เหมาะแก่สุขภาพการทำงานของเขาเท่าไหร่ด้วย
เรามองว่าความรับผิดชอบเนี่ยอยู่ที่แบรนด์ ล้วนๆเพราะแบรนด์เนี่ยคือคนที่จะมากำหนดนะว่าผลิตยังไง แล้วคนที่จะกำหนดแบรนด์อีกทีนึงก็คือตลาด ซึ่งก็คือผู้บริโภค
เราเองก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยมาเรียกร้องให้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นทั้งแบรนด์ภาคการผลิตแล้วก็ระดับของภาครัฐเนาะ
ปัญหาเชิงโครงสร้างครับทุกคน
ลุยครับ
การทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันยั่งยืนหรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการสื่อสารถึง progress ตรงนี้อย่างจริงใจแล้วก็โปร่งใสเนี่ยเป็นความสำคัญมากๆ
ก็อยากให้คนที่เป็นผู้บริโภคอะค่ะ เริ่มต้นเอาสิ่งเหล่านั้นไปใช้ในชีวิตประจำวัน ลองสังเกตตัวเองมากขึ้น จริงๆ แค่เราสังเกตตัวเองได้เล็กน้อยๆอะค่ะ มันก็ช่วยแล้วเนาะ
เราก็เห็นว่าเป็นแนวโน้มที่ดีในอนาคตที่เจ้าของแบรนด์หลายคนจะลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ปรับปรุงไปพร้อมๆกัน พร้อมกับคอมเมนต์ที่ positive หน่อยจะได้พัฒนาวงการนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ